สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับ Good Present ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดในหัวข้อการปลูกผักลดปุ๋ยนะครับทำยังไงนะครับเราถึงจะใช้ปุ๋ยเคมีหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์ที่เราให้กับพืชนี่ใช้ได้เต็มประสิทธิภาพของมัน คือเหมือนกับว่าเราหว่านไป100 กรัมอย่างเงี้ยใช้ได้ 98 กรัมหรือ 95 กรัม คือใช้ได้เกือบหมดนี่แทนที่มันจะใช้แค่ครึ่งเดียวนี่ เราจะมีวิธีให้พืชนี่มันดูดซึมสารอาหาร หรือว่าดูดซึมธาตุอาหารที่เราหว่านลงไปดินนี่ทำยังไงถึงจะให้มันดูดได้มากที่สุด เพื่อเราจะได้ลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ถ้าดูจบแล้วถ้าถูกใจนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามารู้จักนิยามศัพท์ทางเคมีกันก่อน pH นะครับ คืออะไร pH นี่เป็นค่าแสดงความเป็นกรดด่างของสารที่เราต้องการที่จะวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดินเป็นน้ำเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับนั่นแหละก็เรียกว่าเป็นค่าแสดงความเป็นกรดด่าง ซึ่งจะอยู่ในช่วง 1-14 นะครับ ถ้าค่า pH น้อยกว่า 7 สารนั้นจะมีฤทธิ์เป็นกรด ยิ่งน้อยกว่า 7 มากเท่าไหร่นี่ความเป็นกรดก็จะเพิ่มขึ้น และก็สารที่มี pH มากกว่า 7 ยิ่งมากกว่า 7 เท่าไหร่ ค่าความเป็นด่างก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็สารที่มี pH เท่ากับ 7 จะมีฤทธิ์เป็นกลางนะครับ เกษตรกรชาวไร่ชาวสวนท่านใดก็แล้วแต่นะครับ ที่ต้องการที่จะปลูกพืช อันดับแรกที่เราควรที่จะรู้เลยก็คือสภาพของดินที่เราจะปลูกพืชลงไปนะครับ ว่าดินของเรานี่มีสภาพเป็นยังไง มีความเป็นกรดมากไหม เป็นด่างมากไหม หรือว่าเป็นกลาง หรือว่ากรดน้อยกรดอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็ต้องรู้ก่อน โดยการใช้เครื่องมือนะครับในการวัด ส่วนเครื่องมือเดี๋ยวผมจะพูดหลังจากนี้ต่อไปนะครับ ก่อนอื่นก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าดินของเราเนี่ยมันมีค่าความเป็นกรดด่างเท่าไหร่นะครับ แล้วค่อยลองไปเซิร์ชดูว่าดินที่มีความเป็นกรดด่างเท่านี้ควรที่จะปลูกอะไรดี เพราะอะไรเราถึงต้องซีเรียสถึงความเป็นกรดด่างของดิน เพราะว่าความเป็นกรดด่างของดินนี่มันจะมีผลต่อการละลายของปุ๋ยนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะโยงใยไปถึงการเจริญเติบโตของพืชด้วย เพราะว่าพืชแต่ละชนิดก็ชอบ pH แตกต่างกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ข้าวนี่ชอบ pH อยู่ประมาณ 5.5 ถึง 6 ถ้าต่ำกว่านี้หรือมากกว่านี้นะครับ เราอาจจะต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มขึ้น ซึ่งจะทำให้เรานี่สิ้นเปลืองค่าใช้จ่าย แล้วก็อาจจะทำให้ดินนี่เสื่อมสภาพเร็วขึ้นด้วยนะครับ ผักกาดขึ้นฉ่าย ถั่วลันเตาอย่างนี้นะ ก็ต้องการ pH อยู่ในช่วง 6-7 กะหล่ำปีแครอทคะน้านะครับ ก็ประมาณ 5.7 ถึง 7 ยาสูบ 5.4 ถึง 5.7 มันเทศ 5.5 ถึง 7 ฝ้าย 6 ถึง 8 สับปะรด 5.0 ถึง 6 นะครับ อันนี้คือช่วง pH ที่ พืชต้องการ ถ้าเรารู้ค่า pH หรือว่าช่วง pH ที่พืชต้องการ แล้วก็รู้ค่า pH ของดินนี่ เหมือนกับว่าเราก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว ถ้าเราเป็นคนป่วยเราก็รู้ว่าเราป่วยเป็นโรคอะไรนะครับ ไปหาหมอแล้วก็หมอก็จะจัดยาให้เราถูก แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้อะไรเลยนี่ แล้วอยู่ๆเราก็ไปปลูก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 อย่างเดียวนี่ พอพืชไม่เจริญเติบโตเราก็บอกว่า ดิน เสื่อมสภาพหรือเปล่า ใส่ปุ๋ยน้อยเกินไปหรือเปล่า มันเหมือนกับเราหว่านแห หมออาจจะจัดยาผิดๆถูกๆให้เราถ้าเราโชคดีอาจจะหมออาจจะจัดยาให้เราถูกขนาด ทำให้พืชเราเจริญเติบโต แต่ถ้าเกิดว่าเราโชคร้ายล่ะ เราก็จะเสียเงิน โดยเปล่าประโยชน์ ขาดทุนย่อยยับนะครับ อันนี้คือวิธีการศึกษาเบื้องต้นนะครับ ที่ผมจะแนะนำให้กับ เกษตรกรชาวไร่ชาวสวนนะครับ ส่วนเครื่องมือนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับว่า เราควรที่จะใช้เครื่องมืออะไรดีในการ หาค่า pH เพื่อความแม่นยำนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับศัพท์เคมีอีกหนึ่งคำก่อนนะครับ นั่นก็คือคำว่า indicator indicator คืออะไร indicator ก็คือเครื่องมือที่ เราจะใช้ในการตรวจวัดความเป็น กรด แล้วก็ด่าง ของดินหรือว่าสารอะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการจะรู้ว่า มันมีความเป็นกรดเป็นด่างเท่าไหร่ เครื่องมือที่ใช้ในการตรวจวัดเขาเรียกว่า อินดิเคเตอร์ ก่อนอื่นนะครับเราก็จะพูดถึง อินดิเคเตอร์ที่หาง่ายที่สุด แล้วก็ ถูกที่สุด นั่นก็คือ อินดิเคเตอร์ที่ได้จากธรรมชาตินั่นเองนะครับ หลายคนอาจจะงงนะครับ เพราะว่า ไม่คิดไม่ฝันว่าในธรรมชาตินี่ ที่อยู่รอบๆตัวเรานี่จะ มี อินดิเคเตอร์ที่ใช้ในการวัดความเป็นกรดด่างได้นะครับ มีจริงๆนะครับ ดอกอัญชันนี่ ใครที่เห็นบ้านใครก็แล้วแต่นะครับ ดอกอัญชันมีสี แดงหรือว่าสีแบบออกเป็นแดงๆอ่ะ ม่วงแดงนี้นะ แสดงว่า บ้านนั้นนะครับ ดินมีความเป็นกรดสูง เพราะว่าส่วนใหญ่เราเห็นดอกอัญชันนี่มีสีม่วงใช่ไหม หรือว่าสีน้ำเงินอย่างนี้นะเราจะเห็นประมาณนี้ ถ้าเจอแบบนั้นนี่แสดงว่าดินนี่ มี pH ตั้งแต่ 3 ขึ้นไปนะครับ 3 4 5 6 7 นะครับ ดอกอัญชันจะมีสีน้ำเงิน แล้วก็ขมิ้นนะครับ เราก็สามารถดูได้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าขมิ้น มีสีเหลือง แสดงว่าดินของบ้านนั้นนี่ ต่ำกว่า 6 นะครับ 6 5 4 3 นี่ก็คือจะมีสีเหลือง แต่ถ้าเกิดว่าขมิ้นมีสีส้มนี่แสดงว่า pH ของดินก็จะ 7 ขึ้นไปนะครับ 7 8 9 10 อย่างนี้นะ แล้วก็ยังมีสารอีกเยอะแยะนะครับ รวมไปถึงกระหล่ำม่วงด้วยนะครับ กระหล่ำม่วงนี่ก็จะบอกค่า pH ได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เดี๋ยวผมจะเอารูปให้ดูนะครับ วิธีในการสกัดนี่ก็ ต้มเอาน้ำนี่แหละ แล้วก็หลังจากได้น้ำแล้วก็เอาไปหยดใส่ในสารที่เราต้องการทดสอบนะครับ สีมันก็จะตามภาพเลยนะ ถ้าเกิดว่าออกมาเป็นสีแดงนี่แสดงว่า pH เป็น 2 แล้วถ้าเกิดว่าออกมาเป็นสีน้ำเงิน อ่อนๆนี่แสดงว่า pH เป็น 7 หรือออกมาเป็นสีเขียวใบตองอ่อน แสดงว่า pH ประมาณ 11 นะครับ อันนี้ก็คือกระหล่ำม่วงนะครับ แต่ว่า ราคาอาจจะแพงนิดนึงนะครับ เพราะว่า ผมเคยซื้ออยู่ หัวหนึ่งนี่ก็ประมาณเกือบ100นะครับ ราคาค่อนข้างที่จะแพง อันนี้คือ อินดิเคเตอร์จากธรรมชาตินะครับ ต่อมานะครับ ก็จะต้องเสียเงินสักนิดนึงนะครับ เพื่อความชัวร์อย่างนี้นะ ก็จะใช้ผมขอแนะนำใช้กระดาษ Universal Indicator นะครับ กระดาษตัวนี้นี่ก็ ไปหาซื้อได้ตาม ร้านอะไรนะ เครื่องเขียน ตาม CS ตามอะไรก็น่าจะมีนะครับ ก็คือ ใช้ในการวัด ความเป็นกรดและก็ด่างได้เหมือนกันนะครับ โดยการนำกระดาษ ที่อยู่ในกล่องนะครับ ราคามันประมาณสัก ไม่น่าจะเกิน 300 นะครับ แต่ใช้ได้นาน ฉีกกระดาษมาแล้วก็นำไปสัมผัสกับสารที่เราต้องการที่จะวัดนะครับ แต่มีข้อแม้คือต้องมีความชุ่มชื้นนะครับ ไม่งั้นมันไม่ได้นะ ถ้าดินแห้งๆอย่างนี้นะมันก็สัมผัสไม่ได้ ต้องมีความชื้นนิดนึง เอาไปสัมผัสนะครับ แล้วก็เอามาเทียบสีตามกล่องนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นสีแดงแป๊ดเลยเนี่ย ก็แสดงว่ากรดดินมีความเป็นกรดมากๆ แล้วถ้าเกิดว่า มีสี เขียวอ่อน เขียวใบตองอ่อนอย่างนี้นะ ก็มีความเป็นกลางนะครับ หรือถ้าเกิดว่า มันเป็นสีม่วง ม่วงเข้มอย่างเงี้ยนะ ก็แสดงว่าที่นาของเราหรือว่าดินที่เราจะปลูกนี่มีความเป็นเบส หรือว่าด่างนะครับ แล้วก็ อินดิเคเตอร์ที่เป็นแบบเครื่องมือนะครับ จะเป็นพวก soil indicator หรือว่าเป็นที่เป็น เครื่องมือกระทัดรัดนะครับ แล้วก็ อินดิเคเตอร์ที่ใช้ในห้องแลบนะครับ พวกนี้ก็ สามารถนำมาใช้ในการวิเคราะห์ ความถูกต้องได้เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับว่าเรา ชอบแบบไหนนะครับ ราคานี่ มันก็จะบ่งบอกถึงประสิทธิภาพด้วย ถ้าเกิดว่าเราใช้ อินดิเคเตอร์จากธรรมชาตินี่ มันอาจจะบอกได้แค่ว่า ดินมีความเป็นกรด หรือว่าเป็นด่างนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ กระดาษ Universal Indicator นี่มันก็จะสามารถบอกได้ว่าดินของเรานี่มี pH เท่าไหร่ ความละเอียดก็จะเพิ่มขึ้น หรือ ถ้าเกิดว่าต้องการความแม่นยำเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ก็อาจจะต้องใช้เครื่องมือนะครับ ที่มีราคาค่อนข้างที่จะแพงนิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องมือที่ใช้ในการหาความเป็นกรดแล้วก็ เป็นด่างนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ในคลิปหน้าเนี่ยผมจะพูดถึงวิธีในการปรับดินนะครับ ในกรณีที่ดินเป็นกรดหรือว่ากรดมากเกินไป หรือว่ามีความเป็นด่างมากเกินไป เราจะมีวิธีในการปรับดินยังไงนะครับ เดี๋ยวติดตามชมในคลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย